หยุด
สวัสดีค่ะ สวัสดีทักทายทุกคนในช่วงเช้านะคะ
สักริลัด
กับรายการคุยกันวันละนิดนะคะ วันนี้ก็ ตรงกับวันที่24นะคะ24นะ24ธันวานะคะ ถ้าจำไม่ผิดละถูกละ24ธันวานะคะ ปี2566นะคะโอ้โห เหลืออีกแค่ไม่กี่วันเองอ่ะใกล้จะสิ้นปีแล้ว นะคะพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันคริสต์มาสนะคะเดี๋ยว วันคริสต์มาสเนี่ย ก็ยังไม่รู้นะคะว่าจะ มาจับรายการหรือเปล่านะคะก็ขอแจ้งผ่านนิดนึงนะคะ ก็คือ ว่า ปีใหม่นี้นะคะบางทีบางวันอาจจะรายการบางวันอาจจะสลับปรับเปลี่ยนเป็น อาจจะเป็น อะไร อาจจะเป็นจะมาว่า มีความท้าทายนะคะเดี๋ยวลิงก์เว็บไซต์ ถ้าได้มานะคะจะนำมาวางลิงก์แล้วก็ ให้แล้วก็ประกาศให้ทราบอีกทีแต่เราไม่มีของขวัญ ไม่มีอะไรจะให้นะคะ <coughs> เราก็ เล่นแค่สนุกสนานกันนะคะกับความท้าทายนี้ เดี๋ยวเรา รอปีหน้านะคะปีหน้านี้มีอะไรพิเศษแน่นอน นะคะกับรายการนี้ เอาละค่ะ วันนี้นะคะมีข้อคิดดีๆนะ ไม่มีสาระน่ารู้เลยเพราะว่าสาระน่ารู้ บางอย่างอ่ะมันก็ ทำได้นะคะแต่ว่า มันเกิน 4,000 แต่สารแค่ไป ก็เลยไม่สามารถที่จะ อ่านได้นะคะ เอาละค่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาฟังข้อคิดกันก่อน นะคะแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกัน ในช่วงชั่วโมง ช่วง ขอโทษที ช่วงที่สองนะคะ
5:22 นาที หยุดปุ่ม หยุดปุ่ม
ปีที่กำลังจะผ่านไป บางคนหายไปจากชีวิต บางคนเหินห่างทำท่าจะห่างหาย บางคนสนิทกันมากขึ้น บางคนเรียนรู้จักกันมากขึ้น เก็บรักษาบางคนไว้ได้ กลับไปคืนดีกับบางคน ใกล้ชิดขึ้นจากที่เคยห่างหายไป ปีที่กำลังจะผ่านไปก็เหมือนทุกปี มีได้มา มีเสียไป มีดีขึ้น มีแย่ลง ในด้านความสัมพันธ์ สองแขนไม่อาจโอบกอดทุกมิตรภาพ โดยไม่ปล่อยให้บางคนหลุดไป ปีหน้าตั้งใจว่าจะรักษาความสัมพันธ์ที่มีอยู่ คืนดีกับความสัมพันธ์ดีๆที่ห่างเหิน ปล่อยวางความสัมพันธ์ที่ไม่ดีต่อใจ และสร้างสัมพันธ์ใหม่กับคนที่ปรารถนาดี ดูแลสิ่งที่มีค่า สร้างสรรค์สิ่งที่ดีงาม ปล่อยมือจากสิ่งที่ไม่เหมาะกัน เก็บเวลาและความรู้สึกไว้ให้ความสัมพันธ์ที่ดี ขอบคุณเครดิตชาบราวน์ฟิงเกอร์เพจอ่านเองนะ
หยุดปุ่ม หยุดปุ่ม สักริลัด
ค่ะ กลับมา พบกันนะคะอนุญาตเพิ่มเสียงนิดนึง
5 นาฬิกา 22 นาทีมิวสิก9 100สักริลัด
กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับช่วงที่2ของรายการนะคะ หลังจากที่ฟังข้อคิดดีๆไป นะคะเพราะว่าวันนี้ไม่มีสาระน่ารู้เลยนะคะบางวัน รายการอาจจะเปลี่ยนไปบ้าง นะคะเป็นบางโอกาส บางโอกาสก็จะเป็นสาระน่ารู้ส่วนบางโอกาสก็จะเป็น ข้อคิดดีๆนะคะมันก็ มีปะปนกันไปนะคะ ส่วนสาระน่ารู้บางทีบางครั้งก็เอามาจากสนุกบ้าง เอามาจาก ไลน์กลุ่มเพื่อนบ้าง เอามาจาก Facebook บ้างนะคะก็ปะปนกันไปนะคะ นะคะก็ สำหรับวันนี้ นะคะไม่มีอะไรที่จะบอกแล้ว นะคะแต่อยากจะบอกว่าการเริ่มชีวิตใหม่ที่ดีนะคะใน ช่วงวันปีใหม่นะคะ จะต้องห่างไกลจากสิ่งที่มันไม่ดี นะคะห่างไกล จากคนไม่ดี ห่างไกลจาก สิ่งที่มันเลวร้ายที่ผ่านมา เราต้องมองนะคะมองตัวเอง แบบมองตัวเองให้แบบมีคุณค่าเสมอ นะคะสำหรับเพื่อนๆผู้พิการไม่ว่าจะเป็นพิการแขนขาหรือพิการทางสายตานะคะ เราก็สามารถที่จะ มองตัวเองให้มีคุณค่านะคะ อย่ามองตัวเองไม่มีคุณค่าเพราะไม่อย่างนั้นเดี๋ยวมันก็ จะ มันก็จะแบบทำร้ายตัวเองอยู่เรื่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้น ห่างไกลจากคนไม่ดี ห่างไกลจากสิ่งเลวร้าย ห่างไกลจากสิ่งที่มันไม่ดีออกไป นะคะ ในช่วงปีใหม่นี้ นะคะ ก็ขอให้คุณพระ ศรีรัตนตรัย จงปกปักรักษา คุ้มครอง แฟนๆรายการทุกๆท่านเลยนะคะ แล้วก็ ถ้า อยากให้ปรับปรุงตรงไหน นะคะ หรืออยากจะนำความสาระ ความรู้ดีๆมาฝาก อะไรดีๆมาฝากนะ ก็สามารถส่ง มาได้ที่ สำหรับ Facebook ก็ถ้าใครเป็นเพื่อนใน Facebook ก็สามารถส่งมาทาง Messenger ส่วนตัวนะคะ หรือ LINE ก็ได้นะคะ เราจะนำความรู้ที่ท่านส่งมา นำมาออกในรายการคุยกันวันละนิดนะคะ อย่าลืมนะคะ ปีใหม่ปีนี้ หลีกเลี่ยงสิ่งที่ไม่ดี หลีกเลี่ยงคนไม่ดี หลีกเลี่ยงสิ่งเลวร้าย ต่างๆนานา นะคะ บางที่สถานที่บางแห่ง นะคะ มันจะมีทั้งคนดีและคนเลวปะปนกันไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสถาบันไหนก็แล้วแต่ นะคะ เราอย่าคิดว่า จะเลวทั้งหมด นะคะ เราจะ ต้องมองให้กว้าง แล้วก็ ขออภัยนะคะ แต่ไม่ตันแบบ เรียบร้อยแล้ว นะคะ โอเคค่ะ ก็ คนเราไม่ว่าจะสถาบันไหนก็แล้วแต่ล้วนมีแต่คนเลวคนดีปะปนกันไปนะคะเพราะฉะนั้น วันใดที่เจอก็ต้องหลีกเลี่ยง นะคะ หรือถ้า มีเพื่อน ใน แบบอยู่ตัวเองให้ไม่มากแบบอยู่ตัวเองอยู่กับตัวเองให้แบบ ให้แบบ มากที่สุดแต่ไม่ใช่ว่าอยู่กับตัวเองแล้ว ไม่มีเพื่อนเลยนะคะ ก็มีอยู่บ้าง แต่ก็ อาจจะ น้อยลงนะคะ แต่สำหรับดิฉันก็ยังทำคลิปอยู่เหมือนเดิม ยังเหมือนเดิมกับทุกคนนะคะ ยัง ทำคลิปแล้วก็ ดำเนินรายการให้กับคุณผู้ฟังได้เหมือนเดิมนะคะ เพิ่มเติมคือ ไม่มีอะไร ที่แบบ มากวนใจนะคะ ไม่มีเรื่องเข้ามากวนใจ นะคะ เรื่องที่มันแล้วไปแล้ว เราก็ ไม่เก็บมาคิดนะคะ สวัสดีทั้ง3ช่องทางเลยนะคะน่าจะเป็น YouTube ศศิภา Channel แล้วก็ ทาง Facebook แล้วก็ TikTok ด้วยนะคะ แล้วก็ข้อสำคัญนะคะ การที่เราหลีกเลี่ยงครั้งนี้ก็ถ้า จะไม่เจอนะ มันก็เจออยู่นั่นแหละ เจออยู่ร่ำไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการนินทาว่าร้าย การจับผิดคนอื่นนะคะ ก็เจออยู่ร่ำไป นะคะ ใช่ว่าดิฉันจะไม่เบื่อนะ มันก็เบื่อ แล้วก็ไม่ควรที่จะมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น นะคะ เพราะฉะนั้น ปีใหม่แล้วนะคะ หลีกเลี่ยงสิ่งที่ไม่ดี หลีกเลี่ยงคนที่ไม่ดีนะคะ หลีกเลี่ยงสิ่งเลวร้ายนะคะ แต่ถ้าจะไม่เจอนะคะ มันก็ต้องเจออยู่ทุกที่ ทุกสถาบัน ของการเรียนหรือทุก บริษัทที่เราทำงาน นะคะ เราอย่าคิดว่า เรา <coughs> หลีกเลี่ยงแล้วไม่เจอนะคะแต่ต้อง มันหลีกเลี่ยงแล้วก็ต้องเจออยู่นั่นแหละนะคะ เพราะฉะนั้น อะไรก็ตามนะคะไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานหรือน้องๆหนูๆที่เรียนอยู่ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานหรือ เพื่อนร่วมโรงเรียนเพื่อนร่วมสถาบันอะไรก็ตามนะคะ มันก็ต้องมีเจอการ เจออะไรอยู่แบบนี้นะคะ <coughs> ก็ ทำแบบที่ดิฉันเคยทำมาแล้ว นะคะ การคุยนะคะ จะคุยให้น้อยลงนะคะ แต่ว่า จะพยายาม ออกห่างให้มากขึ้น นะคะ ถึงออกห่างยังไงก็ต้องเจออยู่อย่างค่ำ นะคะ ในการคุยนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้ว มันก็ไม่ได้อะไรนะ แต่ว่าก็แบบ พยายามที่จะ เข้าใจคนอื่นให้มากขึ้นแหละนะคะ อย่าเอาแต่เหตุผลตัวเองฝ่ายเดียว นะคะ เหมือนที่ดิฉันเคยทำมาแล้ว นะคะ เพราะฉะนั้น ถึงจะเกลียดแค่ไหนก็ตามสมมติว่า ไม่เขาเรียกไม่เกลียดดีกว่าคือ เขาเรียกว่า มัน ความรู้สึกที่มันเสียไป นะคะ แต่ก็นั่นแหละ การคุยนะคะ ถามว่า คุยจนเป็นการคุยที่แบบว่า น้อยลงมากกว่านะคะ แล้วก็จะไม่แบบ ไม่นับถือเหมือน รุ่นพี่กับรุ่นน้องนะคะ ถึงการคุยของดิฉันก็จะแบบ ใช้เรียกเขาว่าคุณนะ คุณอย่างโน้นคุณอย่างนี้นะคะ เพราะว่า มันเสียไปแล้วนะคะ มันก็ต้องกลับ เอากลับคืนมาไม่ได้แล้วนะคะ แต่สำหรับพวกเรานะคะ ใครที่ทำดีแล้ว ก็ขอให้ทำดีต่อไปนะคะ อันนี้ไม่ได้ขวะใครนะคะ ไม่ได้ขวะใคร แล้วก็ไม่ได้ที่จะ อะไรกับใครนะคะ ไม่ได้เอ่ยชื่อใคร แต่แค่อยากพูดตรงกลาง แบบนี้ว่า ไม่ว่าจะเจอหรือไม่เจอนะคะ ไม่ว่าจะหลีกเลี่ยงข้อไหน สิ่งที่เลวร้าย เรื่องที่มันไม่ดี หรือคนที่มันไม่ดีน่ะ มันก็จะตามเรามาทุกที่นะคะ อย่าคิดว่า มันไม่ตามแค่ที่เดียว มันตามมาทุกที่แหละ นะคะ เสมือนเวรกรรมนะคะ เวรกรรมตามทันนะคะ อันนี้ พูดในทางในเปรียบเทียบในทางศาสนาก็คือเหมือนมีบุญมีกรรมนะคะ มีเวรมีกรรมต่อกันไม่จบไม่สิ้นนะคะ ก็ นะคะ สิ่งที่เราทำได้ก็คือ เมินเฉย นะคะ แต่ถึงเมินเฉยยังไง ใช่ว่ามันจะไม่จบนะคะ เมินเฉยใช่ว่ามันจะไม่จบ มันก็คือ มันจะ จบอยู่แล้ว แต่ว่า ถ้าเมินเฉยยังไง ใช่ว่ามันจะจบแค่นี้ มันก็ต้องมีอีก นะคะ เพราะฉะนั้น คนเรา นะคะ อย่าคิดว่า ถ้าเมินเฉยซะ ก็จะดี แต่ความจริงแล้วเมินเฉย ใช่เรื่อง มันก็ จบนะคะ แต่มันก็ยังมีอย่างนี้อีกเรื่อยไปนะคะ เสมือนเวรกรรม ที่มาตามทุก ทำอยู่ทุกที่นะคะ แล้วก็ข้อสำคัญนะคะ บางอย่างอะ ถ้าเราไม่ใส่ใจนะคะ ไม่เอามาคิด มันก็มีไปอย่างหนึ่ง เหมือนตอนนี้ที่ดิฉันไม่ใส่ใจไม่เอามาคิด แต่มันก็ใช่ว่าจะ จบอยู่แค่นี้นะคะ มันก็ยังมีอยู่ร่ำไปนั่นแหละ นะคะ เพราะฉะนั้น ปีใหม่แล้วพยายามหลีกเลี่ยงนะคะ ถามว่าให้อภัยกันได้ไหม ให้อภัยกันได้ แต่ความรู้สึกของเรา คนเรามันจะต่างกันตรงนี้ ความรู้สึกของดิฉัน สมมติดิฉันกับรุ่นพี่คนหนึ่ง ไม่เอ่ยชื่อนะ ให้อภัยกันได้ค่ะ แต่ความรู้สึกอะมันไม่สามารถกลับคืนมาแล้ว ก็ถือว่ามันก็ไม่ใช่ เชื่อจะคุยกันไม่ได้นะ คุยกันได้ แต่พยายามจะพูดให้ลดน้อยลง และจะไม่พูดอะไรอีกเลยนะคะ สำหรับดิฉัน แต่ใช่ว่าจะจบนะ ถึงไม่พูดอะไรอีกเลย ใช่ว่าจะเรื่องมันจะไม่มีตลอดไปนะคะ มันก็มี แต่เราพยายามหลีกเลี่ยง พยายามเฉยๆ พยายามไม่ใส่ใจนะคะ มันก็เท่านั้นแหละค่ะ ตอนนี้ดิฉันที่บ้านของดิฉันก็อากาศหนาวเย็นนะคะ กี่องศาไม่รู้ละนะ ก็สำหรับวันนี้รายการของเราก็ได้มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ
5 นาฬิกา 35 นาที
ไปแล้วค่ะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย ขอคุณพระคุ้มครองค่ะ
หยุดปุ่ม